พวกเรามักโดนความคิดปรุงแต่งเล่นงาน มันปรุง ถ้ามีเรามันก็เล่นงานเรา มีความเป็นเรา ถ้าไม่มีความเป็นเรา มันก็แค่ปัจจัยปรุงแต่งขึ้นมา เกิดแล้วดับ เกิดแล้วดับ ตามเหตุตามปัจจัย ความจริงแล้วเนี่ย ก็ดูมันไป แต่บางครั้ง <coughs> อยู่ๆ มันก็เกิดความคิดขึ้นมาบางครั้งนั่งอยู่ดีๆ พองยุบมันละเอียด ปรากฏอารมณ์หลัก แต่ก็เผลอไปคิดอีกแล้ว ง่วงก็มาอีกแล้ว ไม่ง่วงก็ขี้เกียจ หรือบางครั้ง หรือบางคนวันไหนฟุ้งก็ไม่หลับไม่นอน แต่วันไหนพอปฏิบัติอยู่ พองยุบ พองยุบ ไม่รู้หลับไปตอนไหน การบำเพ็ญบารมีมันก็ยากนะ ถ้ามองอีกที เพราะมีเหตุมาแทรกแซง กว่าจะมีทุกสิ่งทุกอย่างมันใช้เวลา ความคิดมันบังคับไม่ได้ มันเข้ามาอยู่ตลอดเวลา พอบังคับไม่ได้ เราก็ดิ้นรนกระวนกระวาย การบำเพ็ญบารมีจึงยากมาก กว่าจะสำเร็จ แต่พระพุทธเจ้าก็ไม่ยอมย่อท้อ คนที่เห็นโทษเห็นภัยในวัฏสงสาร จึงต้องพยายามต่อไป ทางรอดคือสติปัฏฐานสี่ คือการรอดพ้นจากกิเลสจากสังสารวัฏ ไม่ต้องลองผิดลองถูก เพราะพระพุทธองค์ทรงตรัสรู้มาบอกมาสอนวิธีทางนี้ไว้แก่พวกเราแล้ว ถ้าเข้าใจความคิดปรุงแต่ง ถ้าเข้าใจธรรมชาติของมัน เราจึงจะออกจากมันได้
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ